สวัสดีครับผมมื้อนี้ช่องบ่รอหากินหมานสิ พาพี่น้องมา อันนี้เด้อบ่ได้ไปหาเด้อครับสิมาจัดเมนู อ่อมเขียดทรายแซ่บๆครับพี่น้องไป ไปเบิ่งกันครับ นี่ครับวัตถุดิบมื้อนี้
ของธรรมดา
พี่น้องมื้อนี้มีเมนู อ่อม เขียดทรายครับพี่น้อง ยายเพิ่นกำลังคั่วอยู่ครับนี่ เดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนต่อไป ว่าสิน่ากินบ่น่ากิน ยายเพิ่นก็ตำปอกๆๆๆครับ เอาไปเบิ่ง ขั้นตอนต่อไปเนาะครับเนาะ พอแล้วครับว่าซะ คุณแม่เพิ่นบอกว่าพอแล้วครับแต่อันนี้ครับ พี่น้อง ตำแล้วก็แหลกได้ส่ำนี้แหละครับนี่ เดี๋ยวเพิ่นก็สิใส่ไปในอ่อม อ่อมเขียดเด้อล้างผักเด้อครับพี่น้องนี่ ล้างผักงามๆแล้วครับ เดี๋ยวไป อ่อม ใส่เขียดทรายครับพี่น้องไป ไปต่อไป เมนู ครับผมวัตถุดิบพร้อมแล้วครับนี่ ผักชีครับนี่ผักชีลาว แล้วก็ หอม ใบแมงลักครับ นี่ บ้านผมเอิ้น ผักอีตู่ครับพี่น้องผักโอ้บ่แม่นบ่บ่เพาะ ผักลุงตู่ครับผม แล้วก็ นี่นะครับ เขียด แล้วก็มี ข้าวคั่ว ใส่ลงไป น้ำก็จะ เดือดๆจักหน่อยแล้วก็ปิดไฟครับพี่น้อง ก็ หาเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ ว่าสิน่ากินส่ำใดเนาะครับ ครับผม ไปเอากันปลาแดกเนาะครับเนาะพี่น้อง ครับ เอาตวงใส่ตอนมันนำครับผมพี่น้อง คนใส่น้ำร้อน ก็สิ ความนัวก็สิอยู่นำเนื้อปลาแดกโอ้ปลาร้า <laughs> โอ้เว้าผิด <laughs> ปลาร้ากับปลาแดกก็อันเดียวกันล่ะครับพี่น้องเอา
ปลาน้ำปลาแดกน้ำโขงนะ ปลาน้ำโขงนะเนี่ยปลาน้ำโขง
เอา ก็สิความนัวความมัน หอมกลิ่นปลาร้าครับโอ้ปลาแดก อันเดียวกันล่ะครับ <laughs> เอา เป็นอะไรครับ
ปลาแดกมันเฮาแซ่บเด้อ
หอมตุ้งคือหยังครับ ตุ้งหอมๆครับพี่น้อง
ใส่ข้าวคั่วลงไป
ใส่ข้าวคั่วลงไปครับผม
โอ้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 
อัวตัวเอาตัวเอาตัวครับบัดนี้คนอัวตัวครับ
เข้ากันจ้ะ
ใส่ปลาร้าโอ้ใส่ปลาแดกลงไปกับ หอมจนดังฉีกแล้วครับผม สามีก็ หอมจนนั่งฉีกแล้วครับเนี่ย โอ้ยอยากให้ทะลุจอได้เลยครับพี่น้อง มาเด้อมาแซ่บนำกันครับ ยายมันก็ตำพริกใส่ครับผม ครับ ตำพริกจั่ว เพิ่มความแซ่บ อูมามิ เพิ่มรสครับผม ตำแล้วแล้วก็ ใส่เลย นี่
ใส่หลายเผ็ดหลาย
ไป โอ้ยหอมครับเนี่ย
หอมปลาแดก
น้ำเดือด สุดยอดครับ มาเด้อมาแชร์เหมือนกันพี่น้องมา ใส่อูมามิไปเลย นี่ครับ ใส่ไป นี่นะครับพอสมน้ำสมเนื้อนะครับ ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่น้อยๆบ่แซ่บเลยครับ ครับ แอร์บอกว่า ยังบ่ได้รสชาติปานใด
เติมสักหน่อย
ใส่ปลาร้า หรือว่าปลาแดกอีสาน อู้หอมคักคักบัดนี้ อืม
ปลาแดกน้ำโขง สวย
เฮ็ดเองบ่ครับเนี่ย
เอง
ปลาแดกน้ำโขงครับ
ปลาแดกทำเอง
หอมครับพอได้เปิดฝาครับพี่น้อง เบิ่งเลยครับ น้ำเดือดแล้วครับบัดนี้ เดือดครับ
ใส่หยังก่อนเนาะ
ลืมยัง
อันนี้เปื่อยวะ
ใส่หยังก็ครับ แล้วแต่คุณแม่ครับใส่
ใส่ผักอัน
ไปเลยครับใส่
ผักชี
ชีครับผม
มันนานเปื่อย ผักชีมันนานเปื่อย
ใส่ชีให้มันสุกก่อน ให้มันโยกนะครับ หน่อยครับโอ้หอมแล้วครับนี่ หน้าตากระสิ ลักษณะนี้ครับเป็น อันนี้แหละครับ อีสาน มาครับพี่น้องขาดความอร่อยครับบักกวากบ้านเฮานี่ครับนี่
แซ่บ ใส่มะกอกแซ่บ
ใส่มะกอกลงไปให้มันเปรี้ยวๆนัวๆจักหน่อยครับ ไก่ที่สุกแล้วครับนี่ เป็นไงครับ
แซ่บอยู่นะ
แซ่บแล้วครับเอา ที่เด็ดลงนะครับบัดนี้
ออกสุกก่อน
ใส่บักกอกลงไปครับใส่บรรลุบ่ได้บ่ <laughs> แม่น
ใส่หน่วยเนาะมันจะเห็นแต่ว่าอ้อมใส่มะกอกในแซ่บนะ แต่บางคนเขาจะว่าบ่ใส่เนาะแต่เฮามัก
ใส่ไปบรรลุเลยครับ บอกบอกเลยครับน่ากินบ่ครับผม มาเด้อมาเด้อกินน้ำกันครับ ครับพี่น้องตักแล้วบัดนี้ มากินน้ำกันเด้อ แซ่บๆ ตักซื่อๆก็หอมหุยๆแล้วครับ พี่น้อง
สิไปอนามัยอยู่
อืม เดี๋ยว
มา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 
น่ากินบ่ครับผม
มีปิ้งเนื้อพร้อมของสาวนคร
มาเด้อมาเด้อขอน้ำกัน มามาครับพี่น้อง กินน้ำกันครับนี่ ความเขียดเสียบๆครับ
มีแต่บทเครื่องถ้วย
นี่ครับโอ้โตโต
แม่แม่แม่ก็เพื่อมันซ่อมเนาะเพื่อซ่อมเพื่อ
เจ้าครับ ขึ้นนอนมันหัวครับ
ได้ครับได้ครับผม ครับครับครับ
ไก่อย่างเดียว
ครับ คลิปนี้ครับขอฝากไว้เท่านี้ครับพี่น้อง ครับ อากาศเปลี่ยนครับ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวครับ <coughs> คนบ่สบายก็หลายครับพี่น้อง ครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องก็รักษาสุขภาพเป็นของเด้อครับ ใส่เสื้อแขนยาวห่มผ้าหนาๆนะครับผม คลิปนี้ครับ ช่องบ่หล่อหากินหมานกับกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม ไปแล้วครับ